สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมวันนี้แซมพามาดูรถส่งมอบ1คันนะครับผม ไม่มีเวลาได้ทำคลิปส่งมอบเลยนะครับผมช่วงนี้นะพอมีเวลาก็เลยขอคุณลูกค้ามาถ่ายทำคลิปวิดีโอส่งมอบรถนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับเป็น โตโยต้า รีโว่ Double Cab นะครับ ยกสูง เกียร์อัตโนมัตินะครับ คันนี้รถปี 2015 นะ เลขไมล์ 270,000 กิโลเมตรนะครับผมนี่สวยกิฟสวยกิฟนะครับผมนี่นะ เตรียมส่งมอบแล้ว คันนี้คุณลูกค้า ซื้อเงินสดนะครับผมไม่มีบวก VAT เหมือนเดิมนะ นี่ หน้ารีโว่นะ แซมแจ้งก่อนนะ คันนี้คุณลูกค้าไม่ได้ให้แซมเคลมเนาะ ลูกค้านำใบเคลมไปเคลมเองเนาะก็เลยพวกริ้วรอยอันนี้ก็คือยังอยู่นะครับ อย่าเข้าใจผิดว่า แซมไม่เคลมให้ลูกค้าหรอนะครับคุณลูกค้านำใบเคลมไปเคลมเองนะครับผมก็ดำเนินการล้างห้องเครื่องให้ นะครับผม เนี่ยล้างห้องเครื่องให้นะครับ นี่คือรถ 10 ปีนะ ดู สวยมากดูสติกเกอร์นะครับครบ ดูฝาโอ้โหสวยกริบเลย ด้านในนะดูห้องเครื่องเนี่ย สวยมากนะครับ ดูฐานแบตเตอรี่เนี่ย หม้อน้ำเดิมๆนะคานเดิมๆนะครับเนี่ยเดิมๆเนี่ย สวยมากนะครับ อันนี้คือรถ 10 ปีนะ 10 ปีนะ โอ้สวยนะครับผมมา นี่ เนี่ย ก็จะมีเนี่ยร่องรอยอยู่นะ ลูกค้านำไปเคลมเองนะครับผมนี่เป็นพอลอกสติกเกอร์แล้วมันกินเนื้อสีนะครับผมก็เป็นดำเนินการเคลมนะครับผมอ่ะ ดูนี่ ยางใหม่ด้วยนะครับผมยางปี 2024 เนี่ยกิฟเลยปี 24 นะครับผม ดู เนี่ยดูภายใน เนียนเลยเนี่ยนะครับผม ไมล์ 273,000 กิโลเมตรนะเกียร์อัตโนมัติ นี่สวยนะสวยอยู่เลยนะครับผม เหมือนเดิมครับในส่วนของพวกอุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะครับ เช็คให้นี่อันนี้คือตัว ยกนะส่วนอุปกรณ์ช่วยเหลือนี่อยู่ด้านนี้ไงเช็คให้ครบไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะ รับรองว่าเช็คให้ทุกคันเนี่ยดูรถ 10 ปีเนี่ยกระบะท้ายเดิมอยู่เลยเนี่ย เดิมๆอยู่ เนียนเลยนี่ตัว E นะครับ 2.4E นะ นี่ นะ ถามแซมว่ามีแบบนี้อีกไหมนะครับแซมบอกเลยนะตอนนี้มีนะให้ดูนี่ก่อนนี่ นะ นี่ให้ดูเลยนะครับ ที่แซมบอกว่ามีอีกนะครับผมแต่ว่าจะเป็นปี 2017 นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ปี 2017 แบบนี้เกียร์ออโต้นะ มีเข้ามานะ ใครสนใจทักมาหาแซมโทรมาหาแซมได้เลยที่เบอร์ 0863543692 นะครับ มีแบบนี้อีกนะ แบบนี้แต่เป็นปี 17 นะ นี่นะ ส่วนใครอยากได้รถสวยๆ รถเดิมๆ นะครับผมโทรมาหาแซม 0863543692 เลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยก็แล้วกัน ส่งมอบแล้วจ้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ